พัพพุชาดก ชาดกว่าด้วยวิธีให้แมวตาย ในพุทธกาลสมัย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถี เผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนากว้างไกลไปทั่วแคว้นพาราณสี ในกาลนั้นได้มีอุบาสิกาผู้หนึ่งมีนามว่า กานมาตา นางเป็นอริยสาวิกาผู้บรรลุโสดาบัน นางอาศัยอยู่กับลูกสาวคนหนึ่งมีชื่อว่ากานา เมื่อถึงวัยอันควร กานมาตาก็ตัดสินใจยกลูกสาวของตนให้แต่งงานกับชายผู้มีชาติตระกูลดีผู้หนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่อีกตำบลหนึ่ง
ลูกเอ้ย ไปอยู่บ้านเขาเป็นสะใภ้บ้านเขา เจ้าต้องประพฤติตัวให้ดี อย่าให้เสื่อมเสียนะ
ลูกทราบแล้วท่านแม่ ท่านแม่อย่าห่วงเลย แล้วลูกจะแวะมาเยี่ยมท่านแม่บ่อยๆ ท่านแม่ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ
หลังจากที่บุตรสาวของนางออกเรือนไปแล้ว ก็ยังคงหมั่นมาเยี่ยมมารดาอยู่เสมอ เช่นเดียวกับครั้งนี้ที่กานากลับมาเยี่ยมมารดาของนางด้วยกิจธุระจำเป็นบางอย่าง
มาคราวนี้จะอยู่สักกี่วันล่ะลูก
ก็สักพักนะจ๊ะท่านแม่ ลูกว่าเสร็จธุระแล้วก็จะรีบกลับ แต่จะว่าไปลูกก็อยากอยู่กับท่านแม่นานๆนะคะ
<laughs> เด็กโง่ เจ้าน่ะโตเป็นสาวแล้วนะ แต่งงานออกเรือนไปแล้ว ยังจะมาติดแม่อยู่อีกหรือ เสร็จธุระแล้วก็รีบๆกลับไปซะเถอะ สามีเจ้าจะได้ไม่ต้องห่วง เจ้าไม่ต้องห่วงแม่หรอก แม่น่ะอยู่ได้
ค่ะท่านแม่
นางกานานั้นจากสามีมาอยู่กับแม่ได้พอสมควร สามีของนางก็รู้สึกเป็นห่วง จึงจัดให้คนตามนางกานากลับบ้าน
ท่านหญิง นายท่านให้ข้ามาตามท่านกลับบ้านน่ะ เราเป็นห่วงท่านหญิงมากนะ ท่านหญิงมาหลายวันแล้ว กลับบ้านได้แล้วขอรับ
ท่านแม่ เห็นทีลูกต้องไปแล้ว สามีของลูกถึงขนาดส่งคนมาตาม เขาคงจะเป็นห่วงลูกมากๆ ถ้าอย่างนั้นลูกขอตัวก่อนนะคะท่านแม่
เอาเถอะจ้ะลูกรัก มันก็สมควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่เจ้าเองก็มาตั้งหลายวัน จะกลับไปมือเปล่าก็ใช่ที ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะทอดขนมให้เจ้านำติดมือกลับไปฝากสามีของเจ้าด้วยแล้วกันนะ
ค่ะท่านแม่ เดี๋ยวข้าจะช่วยท่านแม่อีกแรงนึง
สองแม่ลูกลงมือช่วยกันทอดขนมจำนวนมาก หวังจะให้กานานำติดไม้ติดมือไปฝากที่บ้านของสามี ขนมที่ทั้งสองแม่ลูกมีมากมาย สีสันน่ารับประทาน
ท่านแม่ดูสิคะ ขนมที่เราสองคนช่วยกันทำสีสันช่างน่าอร่อยจริงๆ
<laughs> เรื่องทอดขนมน่ะแม่ไม่แพ้ใครหรอกนะ เดี๋ยวเจ้าเอาไปฝากสามีเจ้าเยอะๆ ถ้าชอบวันหลังก็เอามาอีก เดี๋ยวแม่จะทอดให้
จ้ะแม่
ความหอมของขนมที่สองแม่ลูกทำนั้น ส่งกลิ่นหอมขจรไปทั่ว ใครได้กลิ่นต่างก็ชมและอยากทานขนมกันทั้งสิ้น ในขณะนั้นเองก็ได้มีภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งมาบิณฑบาตที่นี่เป็นประจำ ได้ผ่านมาพบเข้าพอดี
อ้าว หลวงพี่ท่านนี้มาพอดีเลย นิมนต์เลยเจ้าค่ะ พวกเราเพิ่งทอดขนมเสร็จ ขอใส่บาตรด้วยเลยก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ
เจริญพรนะโยม ขนมเยอะแยะไปหมดเลย นี่จะมีงานอะไรกันเนี่ย
ดิฉันทอดขนมเพื่อให้ลูกสาวนำไปฝากสามีที่บ้านนะเจ้าค่ะ
ด้วยความหอมของขนมที่นางทอดทำให้ภิกษุรูปนั้นอดไม่ได้ที่จะชื่นชม และเมื่อออกจากบ้านของนางกานมาตาแล้ว ก็พบกับภิกษุอีกรูปหนึ่งเข้า จึงเล่าให้ฟังเรื่องขนมทอดของนางกานมาตา
นี่ท่านดูสิ ขนมมากมายเลย เราเพิ่งไปที่บ้านของโยมการนมาตามาน่ะ ท่านลองไปบิณฑบาตที่นั่นดูสิ ยังมีขนมอีกมากมายเลย
จริงหรือท่าน อืม กลิ่นหอมดีจริงๆเลยเชียว เห็นทีข้าต้องไปบ้างแล้ว
ไม่เพียงแต่ภิกษุรูปนี้เท่านั้นที่มาขอบิณฑบาตขนมทอด เพราะเมื่อภิกษุรูปที่สองกลับออกไป ก็ไปบอกเล่าให้ภิกษุอีกรูปหนึ่งเป็นรูปที่สามที่มาขอบิณฑบาตขนม พอภิกษุรูปที่สามกลับออกไป ก็ไปเล่าให้ภิกษุอีกรูปทราบเรื่องขนมทอดเป็นรูปที่สี่ ปรากฏว่าขนมทอดที่นางกานมาตาทำไว้ หวังให้ลูกสาวนำกลับบ้านฝากสามีก็หมดลง
ตายจริง ท่านแม่ ขนมที่เราทอดไว้หมดซะแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะลูกรัก เอาไว้พรุ่งนี้แม่ค่อยทอดให้ใหม่ วันนี้เหนื่อยเหลือเกิน แม่ขอพักก่อนนะจ๊ะ เจ้าก็ค่อยกลับไปบ้านสามีเจ้าพรุ่งนี้ก็แล้วกัน รอให้แม่ทอดขนมเสร็จก่อนแล้วกันล่ะ
ค่ะท่านแม่ ลูกเองก็เหนื่อยเหมือนกัน เราพักกันก่อนนะคะ
แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นไปดังที่คิด เหตุเพราะต่อให้สองแม่ลูกช่วยกันทอดขนมจนเสร็จ พร้อมจะนำกลับบ้านแล้วเมื่อไหร่ ภิกษุทั้งสี่ที่มาขอบิณฑบาตขนมไปเมื่อวันก่อน ก็จะย้อนกลับมาบิณฑบาตอีกครั้ง ซึ่งพวกนางก็มิอาจจะปฏิเสธการทำบุญสุนทานได้
นิมนต์ค่ะหลวงพี่ วันนี้ขนมมีมากมายค่ะ
อืม ขนมที่โยมทอดเนี่ยอร่อยจริงๆนะ วันเนี้ยก็ทอดขนมให้ลูกสาวนำไปฝากสามีอีกเช่นเคยหรือ
ใช่ค่ะหลวงพี่ แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ ขนมยังมีอีกเยอะแยะ ถึงหมดก็ทำใหม่ได้เจ้าค่ะ
แล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิม ขนมที่สองแม่ลูกทอดไว้หมดเกลี้ยงลงอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ กานาก็ยังไม่อาจกลับไปบ้านหาสามี ด้วยไม่มีของฝากติดมืออีกเช่นเคย
ท่านแม่ ขนมหมดอย่างเนี้ย แล้วลูกจะเอาอะไรไปฝากสามีลูกล่ะคะ
ช่วยไม่ได้จ้ะ งั้นพรุ่งนี้เราทอดกันใหม่ก็ได้ เลื่อนไปอีกครั้งคงไม่เป็นไรหรอกนะ
ท่านหญิง นี่ตกลงแล้ว วันนี้ท่านก็ยังกลับไม่ได้อีกหรือเนี่ย นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะ ที่ท่านเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเนี้ย ข้าเกรงว่านายท่านจะโกรธเอาได้นะขอรับ
งั้นเราฝากเจ้าวันไปบอกสามีเราที ว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับแน่นอน วันนี้เจ้ากลับไปก่อนเถอะนะ
เอางั้นก็ได้ งั้นข้าไปละ
วันรุ่งขึ้น สองแม่ลูกตื่นนอนแต่เช้า เพื่อจะรีบช่วยกันทอดขนมอีกเป็นวันที่สาม โดยวันนี้ผู้ที่สามีของนางกานาส่งให้มาตาม ก็มาตามนางกลับแต่เช้า
ท่านหญิง นายท่านสั่งข้ามาว่า ถ้าวันนี้ท่านหญิงยังไม่ยอมกลับบ้านอีกเป็นครั้งที่สาม นายท่านจะไปมีภรรยาใหม่แล้วนะขอรับ
จ้ะจ้ะวันนี้แหละเราจะกลับแน่ๆ รอเราทอดขนมเสร็จก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะลูกรัก เจ้าได้กลับแน่ๆ เดี๋ยวแม่จะทอดขนมให้เยอะกว่าเมื่อวานนะจ๊ะ คราวเนี้ยเจ้าเหลือกลับไปฝากสามีเจ้าแน่ๆ ลูกเอ๋ย
ขอบคุณท่านแม่มากค่ะ
แต่เหตุการณ์ไม่เป็นไปอย่างที่คิด ทันทีที่สองแม่ลูกทอดขนมเสร็จ ภิกษุทั้งสี่รูปก็มาบิณฑบาตจนขนมที่ทอดไว้หมดลงอย่างรวดเร็ว เป็นอันว่านางกานาก็มิสามารถที่จะกลับบ้านสามีได้อีกเช่นเคย เป็นครั้งที่สาม
แย่แล้วท่านแม่ ขนมที่เราทอดไว้หมดลงอีกแล้ว แล้วทีนี้ลูกจะเอาอะไรไปฝากสามีลูกได้ล่ะคะ
ทำใจดีๆไว้ลูกรัก แม่ว่าสามีของเจ้าคงไม่ใจร้ายมีภรรยาใหม่จริงๆหรอกจ้า
ตกลงวันนี้ท่านก็กลับไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย งั้นข้าขอกลับก่อนนะ ข้าเตือนท่านแล้วนะนายหญิง ว่านายท่านจะมีภรรยาใหม่จริงๆนะขอรับ ข้าไปก่อนละ
เป็นจริงดังที่คนมาตามได้บอกไว้ หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่าสามีของนางได้ไปมีภรรยาใหม่จริงๆ เหตุทั้งหมดเพียงเพราะนางไม่มีขนมทอดติดมือไปฝาก จึงยังไม่อาจกลับบ้านสามีได้ ทำให้นางต้องถูกสามีทิ้ง
<laughs> โชคร้ายแต่ปางหนใด เหตุไฉนลูกถึงต้องถูกทิ้งเพียงเพราะเรื่องแค่นี้ เราไม่น่าใส่บาตรขนมจนหมดเลยท่านแม่ <laughs>
ทำอย่างไรได้เล่าลูกเอ้ย พระคุณเจ้าท่านแวะมาบิณฑบาตทั้งที เราจะทำเพิกเฉยได้อย่างไร อย่าร้องไห้ไปเลยลูกรัก
ท่านแม่
ข่าวการเสียใจเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ของนางกานานั้นแพร่สะพัดไปทั่ว องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทราบเรื่องก็ทรงครองผ้าถือบาตรจีวรเสด็จไปยังนิเวศของกานมาตาเพื่อหวังจะถามไถ่
โอ้ องค์พระศาสดา เสด็จมาถึงบ้านดิฉันเลยหรือคะ นิมนต์บนอาสนะเลยเจ้าค่ะ นิมนต์เลยเจ้าค่ะ
เมื่อองค์พระศาสดาประทับนั่งเหนืออาสนะที่จัดถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตรัสถามนางกานมาตาด้วยความห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องของบุตรสาว เราทราบมาว่าลูกสาวของท่านเอาแต่ร้องห่มร้องไห้มิทราบว่าด้วยเหตุอันใดหรือ
เออ คือ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะพระคุณเจ้า
ดังนั้นนางกานมาตาจึงเล่าเรื่องที่นางและลูกๆช่วยกันทอดขนมหวังจะให้บุตรสาวนำกลับไปฝากที่บ้านสามีแต่กลับต้องมาใส่บาตรให้ภิกษุทั้งสี่รูปที่มาบิณฑบาตทุกวันจนขนมที่ทอดไว้หมดสิ้นไม่สามารถกลับบ้านสามีได้เป็นเหตุให้สามีของบุตรนางไปมีภรรยาใหม่ เรื่องมันเป็นอย่างนี้เองหรอกหรือโยมทั้งสองอย่าเสียใจไปเลยทำใจดีๆนะ
ขอบพระคุณพระคุณท่านมากค่ะ ที่ปลอบโยนพวกเรา พวกเราเนี่ยซาบซึ้งใจยิ่งนัก
หลังจากถามไถ่และปลอบโยนสองแม่ลูกจนคลายทุกข์องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จกลับพระเชตวันมหาวิหาร วันต่อมาเหตุการณ์ที่นางกานาต้องถูกสามีทิ้งเพราะไม่มีขนมติดมือไปให้สามีเนื่องจากถูกภิกษุสี่รูปมาบิณฑบาตไปหมดสิ้นก็เป็นที่โจษจันไปทั่วทั้งธรรมสภาภิกษุต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างสนใจใคร่รู้
อืม น่าเห็นใจนางคานายิ่งนัก ที่ต้องมาถูกสามีทอดทิ้งด้วยเรื่องเพียงแค่นี้
เฮ้ย ไม่รู้จะโทษใครดีเหมือนกันเรื่องแบบนี้
เมื่อองค์พระศาสดาเสด็จมายังธรรมสภาเห็นภิกษุจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ก็ทรงตรัสถามถึงเรื่องที่เหล่าภิกษุกำลังสนทนากัน ภิกษุเอ๋ย นี่พวกเธอกำลังสนทนาประชุมกันด้วยเรื่องอะไรหรือ
ก็เรื่องที่นางกานาโดนสามีทอดทิ้ง เพราะใส่บาตรขนมทอดให้แก่ภิกษุทั้งสี่จนขนมหมดเป็นเหตุให้กลับบ้านไม่ได้สักทีนะขอรับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่เพียงบัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุทั้งสี่เหล่านั้นกินของของนางกานาแล้วทำความโทมนัสให้เกิดแก่นาง แม้ในครั้งก่อนก็เคยทำให้นางเกิดโทมนัสมาแล้ว จากนั้นจึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณย้อนไปในอดีตชาติ ตรัสเล่าชาดกเรื่อง พัพพุชาดกไว้ดังนี้ พัพพุชาดก ชาดกว่าด้วยวิธีให้แมวตาย ย้อนไปในอดีตกาลในยุคสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยพระราชสมบัติปกครองแคว้นพาราณสีอยู่นั้น พระโพธิสัตว์ในยุคนั้นได้บังเกิดเป็นช่างสลักหิน ในเวลานั้นช่างสลักหินผู้นี้ได้เติบโตเจริญวัยเป็นหนุ่ม ศึกษาวิชาศิลปะจนสำเร็จแล้ว
อืม เอาละเราแกะสลักหินก้อนเนี้ยเสร็จทันเวลาจนได้แหมงานเนี้ยยากเอาการเล่นเอาเหนื่อยเลยแฮะ
โอ้โห นายท่าน ฝีมือท่านเนี่ย นับวันยิ่งเยี่ยมนะ สุดยอดจริงๆ
ถัดไปยังนิคมแห่งหนึ่งณแคว้นกาสี มีเศรษฐีอยู่ผู้หนึ่ง ซึ่งมีทรัพย์สินมากมายก่ายกอง เขาได้นำทรัพย์สมบัติของเขาทั้งหมดฝังไว้ใต้ดินถึงสี่สิบโกฏิ
สมบัติเรามีมากขนาดนี้ เก็บไว้กับตัวจะเป็นอันตรายได้ ฝังไว้ใต้ดินดีกว่า ปลอดภัยไม่ต้องกลัวโจร
อืม ดีเหมือนกันท่านพี่ ทรัพย์สมบัติของเรามันเยอะซะจนไม่มีที่จะเก็บแล้วเนี่ย เอาไว้ที่บ้านก็ล่อตาล่อใจโจรเปล่าๆ
อยู่มาวันหนึ่ง เรื่องเศร้าก็บังเกิด เมื่อภรรยาของเศรษฐีได้ด่วนตายจากไป
โอ้น้องพี่ เจ้าไม่น่ารีบมาด่วนตายจากข้าไปเลย เฮ้ย ทรัพย์สินเรามีตั้งมากมาย แต่คนรักเราอะกลับมาตายจากไปอย่างนี้ มันช่างน่าเศร้านัก
แต่ด้วยความห่วงใยในทรัพย์สิน ภรรยาของเศรษฐีเมื่อตายจากไปแล้ว ก็ได้ไปเกิดเป็นหนู กลับมาเฝ้ากองทรัพย์สินที่สามีตนได้ฝังเอาไว้อย่างมากมาย
ชาติที่แล้วเรากับสามีฝังทรัพย์สินไว้มากมาย อีกไม่นานสามีเราก็คงต้องตายจาก แล้วใครจะดูแลทรัพย์สินเหล่านี้เล่า เรานี่แหละที่จะขอดูแลทรัพย์สินเหล่านี้เอง
หลังจากนั้นอีกไม่นาน เศรษฐีก็ตายจากไปเช่นกัน โดยที่ไร้ซึ่งทายาท ตระกูลนี้จึงขาดผู้สืบตระกูล บ้านของเศรษฐีก็ถูกปล่อยรกร้าง กลายเป็นบ้านร้างไปในที่สุด โดยไม่มีใครล่วงรู้ว่าใต้ผืนบ้านนี้มีกองสมบัติถูกฝังอยู่อย่างมากมาย ช่างสลักหินเมื่อผ่านมาพบบ้านร้างหลังนี้เข้า ก็เกิดถูกชะตา ประสงค์จะนำหินที่อยู่ในบ้านร้างนั้นมาทำการแกะสลักเป็นงานศิลปะตามความชอบ
อืม บ้านร้างหลังเนี้ยใหญ่โตโอ่โถงยิ่งนัก ไม่รู้เป็นบ้านของใครมาก่อน หินต่างๆที่อยู่ในบ้านน่ะปล่อยไว้ก็รกร้างเสียเปล่า ไม่มีประโยชน์ เรานำหินจากบ้านร้างหลังเนี้ยมาแกะสลักงานของเราน่าจะดีแฮะ
ฝ่ายนางหนูที่เฝ้ากองสมบัติอยู่นั้น เห็นความเคลื่อนไหวของช่างสลักหินอยู่ตลอด ด้วยความที่ช่างสลักหินดูเป็นคนมีจิตใจงดงาม นางหนูจึงรู้สึกถูกชะตากับช่างสลักหินยิ่งนัก
อืม พ่อหนุ่มคนนี้ดูไม่มีพิษไม่มีภัยดีแฮะ ท่าทางจะเป็นคนดี ช่างถูกใจเราซะแล้วสิ
นางหนูนั้นคิดว่าทรัพย์สมบัติมากมายที่ตนเฝ้าอยู่นั้น หากปล่อยทิ้งไว้ก็คงจะเปล่าประโยชน์เป็นแน่แท้ หากนางนำทรัพย์นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์น่าจะดีสักกว่า
เอ จะว่าไปเราจะฟอกทรัพย์พวกนี้ทำไม เอามาทำอะไรก็ไม่ได้ สู้หาทางใช้ทรัพย์นี้กับพ่อหนุ่มแกะสลักนั่นยังจะดีสักกว่า เอาล่ะ เอาตามนี้ดีกว่า
เมื่อคิดได้ดังนั้น นางหนูจึงตัดสินใจที่จะวางแผนการใช้เงินเหล่านี้ ร่วมกับช่างสลักหิน นางทำการคาบเหรียญกษาปณ์จากกองสมบัติมาหนึ่งเหรียญ แล้ววิ่งไปที่ร้านของช่างสลักหิน
โอ้ อัศจรรย์นัก หนูคาบเหรียญกระสาบ <laughs> เป็นไปได้เยี่ยงไรเนี่ย แม่หนูเอ๋ย นี่เจ้าคาบเหรียญกระสาบมาทำไมหรือ
คืออย่างนี้ท่านช่างสลักหิน เรานำทรัพย์นี้ก็หวังจะมาแบ่งให้ท่านใช้ เพียงแต่ท่านนำทรัพย์นี้ไปแบ่งซื้อเนื้อมาฝากเราที่บ้านร้างบ้างก็พอแล้ว แล้วเราจะนำทรัพย์มาให้ท่านได้ซื้อทุกวันนะ
โอ้ เจ้าหนูเอ๋ย ที่แท้ก็เป็นเยี่ยงนี้นี่เอง ได้สิ เราจะไปซื้อเนื้อมาให้เจ้า เจ้าจะได้กินอิ่มหนำสำราญน่ะ ส่วนเงินส่วนที่เหลือเราก็ขอรับไว้ตามความปรารถนาของเจ้าก็แล้วกัน ขอบใจเจ้ามากนะ แม่หนูเอ๋ย
ช่างสลักหินทำตามที่ให้วาจาไว้กับหนูทุกประการ เขานำเหรียญกระสาบนั้นไปแลกซื้อเนื้อจากในพระนครมาส่วนหนึ่ง เพื่อนำไปฝากหนูและเก็บไว้ใช้เองอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้เนื้อมาแล้ว เขาก็จะนำไปให้หนูที่บ้านร้างกินทุกครั้ง และวันต่อไป หนูก็จะคาบเหรียญมาให้ช่างสลักหิน แล้วก็นำไปซื้อเนื้อมาฝากหนูอีก เป็นเช่นนี้อยู่เรื่อยมา
อ้าว กินให้อิ่มกินให้อิ่มนะแม่หนู เจ้าน่ะคงหิวมากละสิ
อืม อร่อยจริงๆ นี่ท่านซื้อเนื้อชั้นดีขนาดนี้มาฝากเราเชียวหรือเนี่ย
อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีแมวเกเรตัวหนึ่ง หลงเข้ามาในบ้านร้าง เจ้าแมวเห็นนางหนูที่ผุดผุดโผล่โผล่อยู่ในบ้าน ก็วิ่งไล่จับตามนิสัยของแมวที่ชอบจับหนู
โอ้โหยเจอของดีเข้าแล้ว <laughs> เจ้าหนูเอ๋ย แกเสร็จข้าแน่ เรื่องอย่างแกสัตว์ตัวเล็กอ่ะ เราล่ะชอบจริงๆ
อุ๊ย งานเข้าแล้วล่ะสิ เพ่นดีกว่าเรา
หลังจากไล่จับกันอยู่นาน ในที่สุดนางหนูก็ถูกเจ้าแมวเกเรจับเข้าจนได้ นางพยายามดิ้นรนร้องขอชีวิตกับเจ้าแมวเกเร
โอ๊ยพี่แมว เราเจ็บนะ ปล่อยเราซะเถอะอย่ากินเราเลย
ปล่อยให้โง่เหรอ นี่ข้าไม่ได้เล่นไล่จับนะ ข้าจะจับเจ้ากินนะเฟ้ย เรื่องอะไรจะปล่อยให้โง่ ข้าหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ข้าจะกินเนื้อเจ้าซะตอนนี้แหละ อย่ามาร้องขอชีวิตซะให้ยาก
โธ่พี่แมว ฟังข้อเสนอของเราก่อนสิ หากท่านกินเราซะตอนนี้ ท่านก็จะอิ่มอยู่แค่มื้อนี้นั่นแหละ แล้วมื้อต่อไปท่านจะเอาเนื้อที่ไหนกินเล่า สู้ปล่อยเราไว้ ให้เรานำเนื้อมาแบ่งให้พี่แมวกินทุกวันไม่ดีกว่าหรือ ลองคิดดูดีๆนะ
เพ้อเจ้อเจ้าจะหาเนื้อมาให้เรากินได้ไงทุกวัน
โธ่เชื่อเราสิ เรามีเนื้อก้อนเบ้อเริ่มเลย กินคนเดียวไม่หมดหรอก ท่านสนใจไหม เราจะแบ่งให้ท่าน เราสามารถนำมาให้ท่านกินได้ทุกวันเลยนะ ถ้าไม่เชื่อก็ตามมาสิ เราจะพาไปดู
อืม ก็ได้ อย่าตุกติกนะเฟ้ย ไม่งั้นน่ะพ่อเจียนแน่
ในที่สุดเจ้าแมวเกเรก็เชื่อและยอมตามนางหนูมาดูเนื้อที่นางหนูสัญญาว่าจะแบ่งให้
นี่ไง ท่านเห็นไหม เรามีเนื้อจริงๆนะ หากท่านไว้ชีวิตเรา เราจะแบ่งเนื้อให้ท่านกินทุกวันเลยนะ
โอเค ได้เลย ตกลงตามนั้น อืม นี่เราโชคดีจริงๆนะ ไม่ต้องอยู่อย่างอดอยากต่อไปแล้ว <laughs> โชคดีแมว
อยู่มาวันหนึ่งนางหนูก็ถูกแมวตัวอื่นจับไว้ได้อีกด้วยความที่ต้องการจะเอาตัวรอดนางหนูจำต้องใช้วิธีเดิมต่อรองขอชีวิตกับแมวตัวนั้นอีกครั้ง
เงาอะไรนะเจ้าบอกข้าว่าจะมีเนื้อแบ่งมาให้ข้าทุกวันนะหรืออย่าขี้โม้นะเฟ้ยยิ่งเชื่อคนง่ายๆอยู่ด้วยเงา
จริงสิ ไม่เชื่อก็ตามมาดูที่รังของเราเลย
ด้วยเหตุนี้เนื้อที่ช่างสลักหินนำมาให้จากเดิมที่ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนเพื่อแบ่งให้กับแมวเกเรตัวแรกกลับกลายต้องมาแบ่งเป็นสามส่วนเพื่อให้กับแมวตัวนี้ได้กินอีกตัว
เงาขอโทษนะพี่ชายขอแจมด้วยคนนะนางหนูนั่นน่ะมันสัญญาว่าจะแบ่งให้เราเหมือนกันนะอ้าว
เอาเลยเลยไม่ต้องเกรงใจ คิดซะว่าอยู่บ้านตัวเองนะ <laughs> แมว
โอ้ยคิดมาตลอดไม่เคยเกรงใจอยู่แล้ว <laughs>
เฮ้อสวยจริงๆเลยเรา
ไม่เพียงเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นานนางหนูก็ถูกแมวตัวอื่นจับได้อีกก็ต้องใช้วิธีเดิมกันอีกและก็ถูกแมวอีกตัวหนึ่งจับได้อีกจึงต้องใช้วิธีเดียวกันนี้อีกเช่นกันสรุปแล้วนางหนูถูกแมวสี่ตัวจับได้ก็ต้องแบ่งเนื้อเป็นสี่ส่วนให้แมวทั้งสี่ตัวและเหลืออีกส่วนหนึ่งให้ตนเองกิน
อร่อยอร่อย ที่นี่ก็อยากกินนะเอาเอา อย่ามาแย่งกันได้ไหมเนี่ยที่นี่ก็ขอได้ไหมติดฟัน
เหลืออยู่จึงเดียว สวยจริงๆเรา
อยู่มาวันหนึ่งช่างสลักหินก็สังเกตเห็นว่านางหนูดูซูบผอมลงไปจากเดิมเยอะด้วยความเป็นห่วงช่างสลักหินจึงเอ่ยถามนางหนูว่า
แม่หนูเอ๋ยเหตุไฉนเจ้าจึงดูซูบไปเช่นนี้ล่ะไม่สบายหรือ
เออคือ คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้น่ะ ท่านช่างสลักหินจ๋า
นางหนูตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับช่างสลักหินฟังจนหมดสิ้น
โหที่แท้เรื่องก็เป็นอย่างนี้นี่เองยายเจ้าถึงไม่รีบบอกเราเล่าไม่ต้องห่วงนะแม่หนูเดี๋ยวเราจะหาทางช่วยเจ้าเอง
ขอบคุณท่านมากนะ ท่านช่างเป็นคนดีจริงๆ
ช่างสลักหินใช้วิชาแกะสลักที่ตนมีจัดการแกะสลักแก้วผลึกใสให้นางหนูเพื่อนำไปครอบที่ปากถ้ำของนางหนูซึ่งหากดูเผินๆแล้วจะดูราวกับว่าไม่มีสิ่งใดปกปิดปากถ้ำอยู่ด้วยความใสของแก้วผลึกใสนั่นเอง
เอาละแม่หนูเอ๋ยเราจะครอบผลึกแก้วใสนี้นะแล้วเจ้าก็นอนอยู่ในถ้ำตามปกติเมื่อใดก็ตามที่พวกแมวเหล่านั้นมาระรานเจ้าอีกเจ้าก็ตวาดด่ามันไปด้วยถ้อยคำหยาบคายไม่ต้องไปกลัวนะ
มันจะดีเหรอจ๊ะท่าน ทำอย่างเนี้ยพวกแมวนั่นมิโกรธเราแย่หรือ
ไม่เป็นไรนะเจ้าทำตามที่เราบอกเถิดแม่หนูเอ๋ย
จากนั้นนางหนูก็เข้านอนในถ้ำโดยที่ปากถ้ำมีผลึกแก้วใสปิดครอบอยู่จนกลางดึกเจ้าแมวเกเรตัวแรกก็มาที่ปากถ้ำและร้องเรียกให้นางหนูนำเนื้อมาให้มันกินเฉกเช่นทุกวัน
เฮ้ยเจ้าหนูข้ามาแล้วตื่นเดี๋ยวนี้ไปนำเนื้อมาให้ข้ากินเร็วๆเข้าข้าหิวไส้จะขาดอยู่แล้วรีบๆตื่นเร็วๆสิ
มาอีกแล้วเจ้าแมวเกเรนี่เราต้องทำตามที่ช่างสลักหินบอกสินะ
แต่หนนี้นางหนูไม่ยอมมอบเนื้อให้เจ้าแมวเหมือนเช่นทุกทีนางตัดสินใจรวบรวมความกล้าที่มีแล้วตะโกนด่าใส่แมวสุดชีวิตเหมือนที่ช่างสลักหินได้กำชับไว้
ไอ้แมวชั่วเรื่องอะไรข้าจะต้องเอาเนื้อไปให้เองกินด้วยวะเองไม่มีปัญญาไปหามากินเองหรือไงถึงต้องมาย่างของข้ากินอย่างนี้ถ้าหิวมากนะเองก็ไปกินเนื้อลูกตัวเองสิวะ
เจ้าแมวเกเรตกตะลึงพรึงเพริดคิดไม่ถึงว่าแม่หนูจะอาจหาญมาด่าตนได้ถึงเพียงนี้เจ้าแมวยืนโกรธจนตัวสั่น
หน่อยปากดีนะนางหนูบ้าข้ายิ่งหิวหิวอยู่ปากดีอย่างเงี้ยข้าจะจับเจ้ากินเคี้ยวให้แหลกเลยตายซะเถอะนางหนู
ด้วยความโกรธสุดขีดเจ้าแมวจึงพุ่งเข้าใส่นางหนูที่อยู่ในถ้ำหมายจะขย่ำให้สุดชีวิตโดยหารู้ไม่ว่าหายนะกำลังจะเข้ามาใกล้ตัว
แก ตายซะเถอะเจ้าหนูปากเสีย
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเจ้าแมวเกเรวิ่งเข้าชนกับผลึกแก้วใสที่ครอบปากถ้ำอยู่เข้าอย่างจังด้วยความแรงทำให้มันหัวใจแตกตาถลนออกนอกเบ้าตายทันทีอย่างน่าอนาถ และด้วยแผนอันแยบยลของช่างสลักหินนั่นเองในที่สุดเจ้าแมวเกเรก็ตายลงจนได้
เฮ้ยทำสำเร็จจริงๆด้วยต่อไปเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปกลัวเจ้าแมวสามตัวที่เหลืออีกแล้ว
หลังจากนั้นไม่นานเจ้าแมวเกเรอีกสามตัวที่เหลือก็ทยอยตายกันไปทีละตัวด้วยแผนการเดียวกันนี้เองและนับแต่นั้นมานางหนูก็อยู่อย่างปลอดภัยไม่มีแมวตัวใดมาระรานอีกเลย
ต้องขอบคุณช่างสลักหินผู้นั้นจริงๆเลยต่อไปเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องอยู่อย่างอดอยากอีกต่อไปแล้ว
นับแต่นั้นมานางหนูก็อยู่อย่างปลอดภัยและเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่างสลักหินได้ช่วยตนไว้นางหนูจึงนำเหรียญกระสาบมามอบให้กับช่างสลักหินทุกวันวันละ สองถึงสาม เหรียญทั้งสองมีไมตรีให้กันและกันอย่างมีความสุขต่อมานางหนูก็มอบทรัพย์สมบัติที่ตนเฝ้าอยู่ทั้งหมดให้แก่ช่างสลักหินและนับจากนั้นทั้งคู่ก็รักษาไมตรีที่มีให้กันจนแก่เฒ่าสิ้นอายุขัยไปทั้งคู่ เมื่อนำพระธรรมเทศนาเรื่องนี้มาตรัสเล่าจนจบแล้ว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประชุมชาดกว่า แมวตัวที่หนึ่งได้หนูหรือเนื้อในที่ใด แมวตัวที่สองก็เกิดในที่นั้นได้ ตัวที่สามที่สี่ก็เกิดตามๆกันมาทำนองนั้น ด้วยอาการอย่างนี้ แมวเหล่านั้นในครั้งนั้นจึงรวมเป็นสี่ตัว ก็แลรวมกันแล้ว ก็กินเนื้อทุกวัน แมวเหล่านั้นเอาอกกระแทกถ้ำด้วยแก้วผลึกนี้ ถึงความสิ้นชีวิตไปหมดแล้ว แมวทั้งสี่ในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุทั้งสี่ นางหนูได้มาเป็นมารดานางกานา ส่วนช่างแก้วผู้สลักหิน ได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แหละ